ได้มีความรู้ในเรื่องของการทำที่ดิน เหมือนมีประสบการณ์อาจารย์ต่างๆ มีประสบการณ์ในเรื่องการทำที่ดินค่ะอะไรที่มีประโยชน์และเป็นอะไรที่เราอาจจะไม่ได้หาได้ง่าย ๆ คุ้มค่ามากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นนักลงทุนคอนโดค่ะ ทำ renovate ซื้อแต่งขายค่ะ เพราะว่าจริงๆ ด้วยความที่เราทำ renovate คอนโดอยู่แล้ว เรายังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการทำที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มองว่าตอนนี้มันเป็นโอกาสที่เราจะขยับไปทำที่ดิน แล้วก็มองว่าที่เนี่ยแบบเหมือนมีประสบการณ์อาจารย์ต่างๆ มีประสบการณ์ในเรื่องการทำที่ดินค่ะ ก็เลยสนใจ รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้เป็นประสบการณ์ของอาจารย์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีประโยชน์ แล้วเป็นอะไรที่เราอาจจะไม่ได้หาได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ตอบให้ทุกคำถามเลยค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเพื่อนๆในห้องด้วยที่เหมือนกับมีคำถามอะไรที่มันนอกเหนือจากในหนังสือ เราก็เลยเหมือนได้อะไรที่มันมากกว่าในหนังสือ แล้วอาจารย์ตอบให้แบบหมดเลย เป็นแชร์ประสบการณ์อาจารย์จริงๆอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นความไม่รู้มากกว่าค่ะ เพราะว่าเหมือนเราลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้อย่างนี้เนาะ มันก็จะเป็นการเหมือนลองผิดลองถูก มีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่กล้าลงทุนด้วย เพราะว่าเราเห็นแต่ความเสี่ยง ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนที่เขาทำได้จริงๆมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาดูว่าคนที่เขาทำได้จริงๆเขามี mindset แบบไหน เขามีวิธีการแก้ปัญหาแบบไหน ก็ชิลๆนะคะ แล้วก็สนุกฟังเพลินๆ ด้วยความที่แบบอาจารย์มาเป็นแนวเล่าเรื่อง เล่าประสบการณ์ คุ้มค่ะ แค่ครึ่งเช้าก็คุ้มแล้ว อยากแนะนำว่าถ้าอย่างสำหรับเจนอะมาเพราะว่าความรู้ในเรื่องที่ดินอะมันยังน้อยมาก ที่เราอาจจะเคยเรียนมา มันก็จะเป็นความแบบเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรที่ค่อนข้างแบบยากนิดนึง แต่พอมาเรียนตรงนี้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย แล้วมันเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้จริงเลย เป็นการแชร์ว่าถ้าทำแบบนี้เจอปัญหาอะไรแก้ยังไงได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ คุ้มค่ามากค่ะ ขอบคุณนะคะ